สวัสดีครับ คนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาว่าวิธีการที่จะเราจะซ่อนความคิดเห็นนะครับบางคำหรือว่าเราต้องการกรองคำหยาบคายเนี่ยนะครับที่ไม่อยู่ในเพจเราหรือว่าแต่การโฆษณาของเราเนี่ยมาช่วยได้เลยระดับหนึ่งเลยนะครับ วิธีการให้พี่มาที่การตั้งค่าของเพจนั้นๆนะครับแล้วให้พี่มาดูเมนูว่าผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะอันนี้นะครับ พอเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะเจอเมนูครับซ่อนโพสต์และความคิดเห็นที่เป็นคำหยาบนะครับเราก็ปิดได้เลยนะครับคราวนี้นะครับมันจะมีคำว่าซ่อนความคิดเห็นที่มีคำบางคำจากเพจของเรานะครับ ก็คือเพจของคุณเนี่ยนะครับกดไปเลย พี่ก็ใส่ได้เลยครับว่าพี่จะใช้คำว่าอะไรที่ไม่อยากให้คนคอมเมนต์เนี่ยนะครับ มาคอมเมนต์เราแต่แล้วมันมาแสดงที่โพสต์ของพี่นะครับ ก็ใส่ไปได้เลยแล้วก็กรองไปได้เลยนะครับว่าเราจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยจะสามารถกรองได้ว่าคนพวกเนี้ยคือแบบมาเม้นแบบไม่ใช่ลูกค้าจริงหรือเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีมาเม้นโม้โซไปหมดนะครับไอ้ตัวนี้ก็กรองได้นะครับฉะนั้นการกรองแบบนี้ครับมันจะช่วยพี่ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่มีของ Facebook เองไม่ต้องไปเสียเงินที่ไหนนะก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ